อะไรนะวางตรงติดห้อยมันเนี่ยหยิบอะ พี่ก็เลยบอกว่าให้ติดใหม่เอาแจมๆก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้มาไงของไฮวิวแล้วก็ชุดนี้เป็นชุด เอช ดี เลย
เอาไปขายหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเอาไปบ่อย
พี่ว่าเอาไปขายเชื่อได้เลยเดี๋ยวดูถ่ายตอนตีสองกว่า เนี่ย
กลางคืนก็จะไม่ค่อยได้
เนี่ยตีสองห้าสิบเก้าตีสองกว่านี่เลยเนี่ย นี่นี่แบบนี้เลยมันแต่ทีเนี้ยมัน
ใช่ไหมพี่หยิบเลย
ไม่มีจะจะเลยคือเน้นของผู้หญิงนี่เนี่ยเห็นไหมเน้นแบบ
อืม
เอาแบบเน้นเลยอ่ะคือแบบแมวอ่าแมวมาก่อนแล้วอันนี้คือ คือแมวมาให้เห็นก่อนแล้วว่าเออเนี่ยหลังจากแมวเดินไปเนี่ยมาแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวเขาดูหน้าเนี่ยเดี๋ยวเขาค่อยๆมองนะดูลักษณะนะอ่ะเห็นไหมพอมาปุ๊บหันมองเลยปั๊บเห็นไหมค่อยๆเล็งเล็งเล็งอ่าเห็นแล้วจอดมับเนี่ยหายอ่ะมันก็หลายตังค์อ่ะคู่หลักร้อยนะแปดร้อยเก้าร้อยนั่นแหละ
ใช่
เนี่ยมาแล้วปุ๊บเนี่ยเออเนี่ย
ผู้หญิงนะของเล็ก
คุยโทรศัพท์แป๊บๆอ่ะมาถึงก็หยิบเลยดูดิแล้วก็ปุ๊บ
ๆไม่ร้องได้หมดเลยเหรอ
เออ คือตั้งใจคือหยิบเอาที่สวยที่สุดอ่ะเดินปุ๊บเนี่ยมาโทรศัพท์แล้วก็หยิบ เนี่ยคือแบบ
พี่ถอดรองเท้าไว้ตรงไหนนะพี่นะ
นั่นเนี่ย
อืม
ตรงคู่ข้างคู่นี้เลยพี่ก็วางคู่ไว้เอาไปคู่เดียว
เนี่ย เนี่ยข้างคู่นี้เลยอ่า คุณคุณ โอ้โหเนี่ยถ้าเปิดไฟหน้าตอนคืนไว้นะโอ้โหเห็นหน้าแจ่มแวบเลยเนี่ยนี่มันเลยเอาตรงนี้ถูกอะวางไว้คือเราตั้งใจยังไงต้องโดนแน่ต้องคือคือคนเดียวกันนะแพงไม่แพงอะแต่เราซื้อทีอย่างเงี้ยคู่ก็ห้าหกร้อยแล้วเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แต่ที่หายไปมันหยิบคู่ละร้อยหน้าไหมเนี่ย
ต้องตัง
ลงเคเบิลทีวีอะ
อืม
ที่มันมีนัดขายรองเท้ามือสองอะพี่ว่านะคนเนี้ยไปเดินเดินเผื่อเจอนะคนเนี้ยพี่ว่าคนเนี้ยต้องขายพวกของมือสองติดบางใครจะหยิบบ่อยๆหายเดือนนึง คือเขาตั้งใจจะหยิบไปไงเดือนหนึ่งกี่หนแล้วต่างๆเนี่ย จะได้หลาบจำจริงๆผมไม่ได้แจ้งความนะคือผมไม่ได้เอาเรื่องอะไรขนาดแล้วผมตั้งใจแค่ว่าให้คนเขารู้จักเนี่ยว่ามันอยู่ตรงนี้ไง เนี่ยมันอยู่ระดับหน้าพอดีมันยังหยิบยังหยิบผมคู่เนี่ยแล้วดีก็เห็นกล้องอยู่ตรงนู้นอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บ
ประมาณตีสองห้าสิบเก้าเนี่ยตอนนี้ขโมยนี่แหละแต่ตอนเช้ามาเจอรองเท้าหายไงก็เลยเลยกล้องดูแค่นั้นแหละตอนเช้าก็เลยเจอว่าน้องเขาเขามาหยิบรองเท้าไป
อืมแล้วพี่ได้มีการแจ้งความหรืออะไรไหม
ไม่แจ้งพี่ไม่แจ้งพี่ต้องการแค่บอกเพื่อนในกลุ่มเฟซแค่นั้นเองว่าให้ระวังคนนี้เพราะเชื่อว่าอยู่ในเพชรบุรีแล้วก็ทำอาชีพแบบนี้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าลักษณะคือหยิบแบบ มาถึงก็ตั้งใจหยิบเลยไงลักษณะเนี้ยคือมันไม่ได้ครั้งเดียวไงครั้งแรกหรือว่าอะไรเพราะมันติดเดือนนี้เป็นสามครั้งเนี่ยแสดงว่าบ้านอื่นต้องโดนอีกแถวเนี้ยแต่เขาเขาอาจจะเวียนไปเรื่อยๆไง
พี่คิดว่าเขาเขาน่าจะเอาไปทำอะไรใส่
ขาย
ค่ะ
อืมเปิดท้ายเงี้ยคู่สี่สิบบาทห้าสิบบาทก็ต้องก็ต้องขายแต่เขาไม่ได้เหมาหมดไงเขาหยิบเหมือนกับว่าลักษณะแบบเหลือไว้เขาหน้าเดี๋ยวอาจจะอะไรเงี้ยเขาไม่ไม่คงไม่คิดว่ามีกล้องมีอะไรไงไม่ได้มองไม่ได้สังเกตอะไรเงี้ยนะ
ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมครับ
มีมีมีครับก็มีเดือนที่แล้วนั่นแหละสามคู่นั่นแหละแล้วพี่ถึงได้ติดกล้องเนี่ยถึงได้เห็นภาพแบบเนี้ย คือประชดไงประชดว่าถ้าคุณมาคราวหน้านะคุณดูด้วยนะว่ามีกล้องแล้วคุณอย่าขโมย แต่ไม่ได้อะไรเลยหยิบไปแล้วไม่ได้
ยังไม่ได้อ่านไป
อะไรเลย อืมติดไว้เลยประชดไปเลยว่าเนี่ยร้านนี้มีกล้องวงจรปิดนะอะไรเงี้ยบอกแล้วนะเตือนแล้วนะ ก็ยังทำ ถือว่าเราเตือนแล้วแต่ทำปุ๊บทีนี้โลกโซเชียลมันแรงนะคุณก็ต้องประมาณประณามตัวเองแล้วแหละว่าคุณทำแบบนี้อะไรเงี้ยนะ